กราบเรียนท่านประธานในพิธีในวันนี้ครับซึ่งได้รับเกียรติจากท่านทัชกรหัตถาธยากูลผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานประเพณีลอยกระทงบารายศรัทธาสมมาสายน้ำปราสาทเมืองต่ำน้อมนำบูชาครับวันนี้กระผมลีนวัฒน์วาลีประโคนครับ
และดิฉันจริยาพรปิตาทสังค่ะวันนี้เราสองคนนะคะอยู่กับทุกท่านนะคะไม่ใช่เพียงแต่วันนี้และวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะก็ขอต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะเข้าสู่ในช่วงของพิธีลอยกระทงค่ะวันนี้เราเริ่มลอยกระทงก่อนที่อื่นนะคะ
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าเป็นพิธีลอยกระทงที่ติด1 ใน 5ของประเทศไทยที่นี่ปราสาทเมืองต่ำขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งค่ะ
ท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับในห้วงระยะเวลา6 วันที่ผ่านมาครับนอกเหนือจากประเพณีลอยกระทงแล้วเรายังได้เชิญชวนพี่น้องเราชาวจังหวัดบุรีรัมย์ครับโดยเฉพาะพุทธศาสนิกชนครับได้มาร่วมกันปฏิบัติธรรมน้อมนำบูชาปราสาทเมืองต่ำที่บริเวณด้านในปราสาทเมืองต่ำนะครับจุดของการประกอบพิธีได้รับเกียรติจากทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ท่านหัวหน้าส่วนราชการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับได้มาเป็นประธานและนำพาทุกท่านปฏิบัติธรรม น้อมนำบูชาปราสาทเมืองต่ำนะครับที่บริเวณลานระหว่างโคปุระของกำแพงแก้วและโคปุระของระเบียงคดด้านในนะครับซึ่งก็ได้รับ เขาเรียกว่าการตอบรับนะครับจากพี่น้องในชุมชนบ้านโคกเมืองตำบลจระเข้มากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์และพี่น้องเราชาวจังหวัดบุรีรัมย์รวมถึงนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวชมปราสาทเมืองต่ำในห้วงเวลาดังกล่าวด้วยครับ
แล้วก็ขอต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะที่มาจากที่อื่นๆนะคะมาจากต่างจังหวัดนะคะมาจากภูมิภาคอื่นๆนะคะที่วันนี้นะคะตั้งใจเดินทางมาเพื่อที่จะเที่ยวที่นี่นะคะที่ปราสาทเมืองต่ำและที่สำคัญค่ะการลอยกระทงที่นี่บารายเมืองต่ำนะคะเป็นสถานที่ลอยกระทงที่สวยงามแล้วก็เรียกได้ว่าสถานที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นศาสนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งซึ่งใครหลายๆคนโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวนะคะอยากจะมาเที่ยวชมและวันนี้นะคะกิจกรรมของเรานะคะมีหลากหลายจริงๆค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นพิธีพราหมณ์เพื่อบวงสรวงนะคะปราสาทเมืองต่ำแห่งนี้และกิจกรรมต่อไปของเราค่ะมีพิธีรำบวงสรวงค่ะ
ใช่ครับขึ้นชื่อว่ารำบวงสรวงก็คือการประกอบพิธีด้วยท่าไร่รำนะครับในการสักการะแด่เหล่าทวยเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ณปราสาทเมืองต่ำแห่งนี้ตามความเชื่อของศาสนาฮินดูลัทธิไสยวนิกายนะครับซึ่งปราสาทเมืองต่ำอยู่เบื้องหน้าของท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเป็นปราสาทของโบราณอายุราวนับพันปีที่ผ่านมาครับยังคงความศักดิ์สิทธิ์คงความยิ่งใหญ่ตั้งแต่ครั้งแรกของการก่อสร้างมาจวบจนณปัจจุบันนี้ครับผ่านพิธีการบวงสรวงไปเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อสักครู่จะนำพาทุกท่านเข้าสู่การร่ายรำนะครับเพื่อสักการะแด่เหล่าเทพเทวาณสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้ครับ
ค่ะและที่สำคัญที่สุดนะคะแขกกิตติมศักดิ์ของเรานะคะวันนี้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ของจังหวัดบุรีรัมย์ให้เกียรติในพิธีรำบวงสรวงนี้ด้วยนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะพบกับกิจกรรมรำบวงสรวงโดยท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์คุณธัญลักษณ์หัตถาธยากุลพร้อมทั้งนักเรียนจากโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ